สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่อคุณอะไรคะ
สิริวัฒนาค่ะ
คุณสิริวัฒนาเป็นอะไรมาคะ
ปวดแขนค่ะ ปวดแขนแล้วก็ปวดหลัง
ปวดแขนเหรอคะ
ค่ะ
อย่างเดียวเหรอคะ
แล้วก็ปวดหลังแต่หลังดีขึ้นแล้วแต่แต่แขนยังไม่
ปวดแขนปวดหลังนะคะ หลังจากดอกเตอร์ไล่ผีให้อาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อาการก็ดีขึ้นประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ อาการปวดแขนเบาลงไหมคะ
บางตอนที่อยู่หลังท้าวเวสดีขึ้น แต่ตอนนี้รู้เหมือนรู้สึกเจ็บหน่อยๆแต่ว่า
แต่ก็เบาขึ้นจากเดิมใช่ไหมคะ
ก็ก็เบาขึ้นจากเดิมค่ะ
แล้วก็หลังอะคะ
หลังก็หลังหลังหาย
หายเลยใช่ไหมคะ หลังแต่แขนยังนิดนึงเนาะ ไปทำบุญเพิ่มเติมให้เขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เชิญชวนคนที่เขาอยากให้ด็อกเตอร์ไล่ผีหน่อยค่ะ
ถ้าคนที่หาที่พึ่งที่อื่นไม่ได้ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ